สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเสาร์วันพฤหัสที่22เดือนมกราคม2569พี่น้องพามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้าน หลักเจ็ดพี่น้องอำเภอพันนาจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวราคาควายเมื่อนี้คือฝนสิตกนี่พี่น้อง
ท่านวิมลมาเอาไล่หัว
ฟ้าครึมๆคือฝนสิตก นะงัวหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งนำกัน แต่ว่ามื้อนี้มันสายอยู่แต่ว่ามันมืดพี่น้อง แต่ว่าสายแล้วล่ะแต่ว่าหันเนี่ยอากาศจังมันมืดจังหน่อยอยู่ มันคือฝนสิตกนี่แหมมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สู้ซื้อให้ผมได้ไหม2,500นี่
งัวหน่อย 2,500
ลูกมันให้จักบาท
บ่ให้ได้800ให้ได้อยู่
โอ้ตัวแม่หรือตัวผู้ตัวผู้ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ตัวเมีย
ตัวเมีย
ผู้หนึ่งติดซื้อฮอด 1,300มาลูกมันให้800
จับได้บายได้ จับได้บายได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่า จับได้บายได้เด้อว่าซั่น
บ่ดีดบ่ดอง
บ่ดีดบ่ดอง
ดึงกะลึง
จักร้อยก็ราคาปานนั้น
คนเราเอา
จักร้อย1200บ่หรือไง
คือเพิ่น2,500
โอ้2,500
คอยทำบุขายคอย
บ่ขายบ่
ง้อคอยซื้อ3,000มาแล้ว
ซื้อ 3,000แล้ว
เจ้าซื้อ3,000แล้วบ่วิ
ข้าว
โอ
คอย้ซื้อ 3,000ได้เดือนหนึ่งแล้ว
แข่งเนาะเจ้าซื้อเนาะ
ซื้อ3,000มาได้เดือนนึงเหรอ ขายจักบาทบัตรขายบัตร
อยากขาย3,000ปลายหมด
โอ้ยขาย3,000 ปลายพุ่น
โอ้อยากซื้อไปเฮ็ดของขวัญอยากเอา
มันได้กำไร
โอ้
ไปสร้อยดาวนะ
ตู้ฝนจะไปสร้อยดาวว่าซั่น
ถ้า2,500ค่อยจะไปเฮ็ดสร้อยดาว
โอ้ยเพิ่นว่าสิขาย3,000พุ่น
คอยขายลูกลูกคนแล้ว
ให้ทอนมันออก
เนาะ
ใกล้แล้วเด้ตุผลมันชนคนแล้ว
อืม เออ
โคนอย่าไปใกล้
ได้ เพิ่นว่า3,000กว่าพุ่นเด้อ
ไหน เออของคอย
อันนี้ก็หังเจ้าบ่นี่
ครับ
เท่าไหร่ตัวเดียว
โอ้เท่าใดอันนี้
อยากขาย10,000
10,000
7,500ค่าได้บ่
7,500
บ่ขาย
บ่ขายว่าซั่น
มีแต่โตบ่ขายเนาะ
พี่จะบ่ขายบ่ขายอย่างเดียว
คอยซื้อ8,300
ซื้อมา 8,300 ล่ะ
ครับ
โอ้เพิ่นซื้อมา 8,300 แล้วเพิ่นว่าสิขายหมื่นมาติ นี่พี่น้องว่าแดงได้ล่ะ งามอยู่ 8,300 8,300เพิ่นซื้อมาน่ะเพิ่นสิขาย10,000บาทนี่
ว่าไปก็เจ้าสร้อยดาว
เสียกับไร
ได้บุญได้กุศล
จะพันแล้วนี่
เพื่อได้ไปก็เจ้าได้เลี้ยง
มื้อนึงขายได้บ่ตา มื้อนึงนั่นขายเลยเห็นบ่โอ้
ไปส่งกับเจ้าได้บ่
นี่พี่น้อง เพิ่นว่ามื้อนึงขายเลยมีเบอร์บ่ตามีเบอร์บ่
เอ๊ะ
เบอร์เจ้าเบอร์หยัง พ่อใหญ่ส่ง
เบอร์
เบอร์ไว้เฮือนเนื้อมานำอยู่
โอ้เบอร์บ่เอามาเอาไว้คอยบุลืมดอกเบอร์
เออเบอร์หยังล่ะบัดนี้
098
098
707
จับได้บายได้เด้อหัวเพิ่นนี่นิสัยดี
707
070
คือ
โอ้07 098 070
ครับ
ยังอีกบัดนี้
รูปได้บายได้เด้อ
3476
3476เนาะ
ครับ
ทั้งสองตัวนี่บ่มือหนึ่งหรือตัวเดียว
ตัวเดียวนั่นแหละ
เออตัวนี้ได้บาทนี่
ตัวนี้ เอิ้น 4,000
โอ้ 4,000 เมื่อกี้คือว่า 3,000 สั่น
เอิ้นไว้
เออเอิ้นไว้ซื่อๆเพิ่นว่าอันนี้ก็เอิ้นไว้ซื่อๆว่าซั่น
ซื้อให้เป็นของขวัญ
นี่ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้องอีบี้นี่
โอ้
ได้เชื่อพอเท่าไรป่ะเนี่ย
เนี่ย
เจ้าชื่ออะไรจะได้ใจตัวเหนียว
นี่อีบี้นี่
เอาบ่ซื้อหัวได้ครับ
ชื่ออะไรตัวเหนียว
6,500
ได้ซื้อพอเท่าไรป่ะเนี่ย
ขายแล้ว 6,500แล้วก็บ่ขายแล้วอันนี้
ซื้อเท่าไรวะรถ
โอ้มาคุยกันมันจะคุยกันได้ 6,500หนึ่งโอ้ย เฮ้ยมันยังฉีดเส้นเลือด
ขาดทุน
ขาดทุน ขาดปัญชีเส้นเลือด โอ้
ที่ดำนี่ได้เลี้ยงอีนี่เนาะ
งัวแม่ดำ
ดำเอามาไว้
เจ้าของคนจังอยู่ใส่ดอก
บ่ได้กลาง
เข้าไปเข้าไปละลี่
ไปไผนี่รถประเภทซื้อนี่ไปขึ้นลมนี่
ข้างกันโอ้ยเสื้อไผ่เห็นบอกคันบ่ข้างบ่ได้เขาสิว่าบ่ขาด
เข้าไปละลี่เขาเจ้าห้องเจ้าบ่าซ้ำนี่ หึเนาะแม่ก็ลูกซ้ำกันล่ะ โอ้ แม่ลูกแม่ข้างไผล่ะ บ่เห็นเจ้าของ นี่ก็แดงลูกก็แดงแดงลูกตัวผู้ แม่ลูกเด้อพี่น้องแต่ว่าเจ้าของคนที่ใส่มันเพิ่นขายแล้วไปละ บ่เห็นเจ้าของ เขาไปละปลาทุยนี่
บ่จักได้ครับ
เจ้าของบ่เห็นเนาะ
ครับผม
โอ้นี่ออกลูกใหม่ เขาไปบุญนา
ผมนี่ครับ
โอ้ลูกอ้วนดีเนาะ
ครับ
ลูกตุ๊ปูอยู่ เขาได้อะไรแม่ลูก
22,000ครับ
22,000เพิ่นว่าพี่น้อง
กับแม่นางแดงครับ
โอ้มีบ่
บ่ครับฝาก
โอ้ตัวพุ่นเนาะ
ครับ
อันนี้22,000ราคาห้อง แล้วก็แม่ด่างแดงพี่น้องแม่งามนี่แม่นี่แม่นี่จักบาทแม่นี่
ได้25,000ครับ
โอ้25,000นี่พี่น้องนี่ง่วงงามอยู่ดิ โอ้สูงเติบอยู่เนาะ104พี่น้อง25,000มันสมลงไปนี่
ยังครับกำลังขึ้นอยู่
โอ้เป็นแม่นั่งฮะได้สมนักเทีย ราคา25,000ราคาห้องต่อได้เนาะเบอร์ติดต่อศูนย์ยังบัดนี้
061
061
358
358
6649ครับ
6649ห้อยบุญหนาเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลยหมอปลาตัวใด
เสื้อสี่คอย
ตัวใดเจ้าสี่ใด หมอปลาก็ได้มาได้เมื่อนี่ ใช้ใส่ห้องตัวนี้บ่เท่าสี่บ่นี่ ใส่ลูกมัน
โง่แม่มัน
ฮะ
โง่แม่มัน
<coughs> ว่าแม่มัน โอ้ลูกอยู่ท้อง
ลูกอยู่ท้อง
มันมาในมือล่ะ
เดือนละมา
เดือนละบ่ ห่วยเพิ่นว่ามาในเดือนหนึงว่าซั่น
24,000ต่อได้
โอ้ต่อได้อยู่ 24,000 ราคาห้องต่อรองได้เป็นงัวเลี้ยงเนาะงัวเลี้ยงบ่เป็นเนื้อเด้พี่น้อง
ถึงอยู่
เนื้อถึงอยู่บ่ ราคานี่ต่อได้อยู่บ่ เสาสี่มาจากตัวล่ะ
3ตัวขาย2แล้ว
โอ้มา3ขาย2เดี๋ยวตัวเดียวนี่เนาะ เอาผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
089
089
04
04
88
88
317
317เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยงได้โทรเข้ามาเลยเพิ่นว่าม่านเลยว่าซั่น โอ้ บ่เห็นเจ้าของคนเอาไปส่งมันบ่นี่
ส่งครับส่ง
โอ้
นี่ละบ่ได้แถมดอกหัว
บ่ได้แถมหัน
บ่ได้ราคา
มันได้8,000เท่าไหร่ก็ ฮะ7 8,700บ่ โอ้
ให้อยู่หัวอาหารน่ะ
เหลืออยู่300 8,700ว่าซั่นเพิ่นสิขาย9,000แถมหัวอาหาร เขาให้8,700เด็ดขายตัว นี่แม่งามงามอยู่นี่มันเหมือนเจ้าของมันอยู่ไส ห้อยเบิดห้อยลูกเบิดหรือห้อยเบิดซื่อๆห้อยเบิด หายไปเดือน3เดือนนี่เนาะ โอ้เขาจะเห็นน่ะ นี่บ่มาขายนี่บ่ ขายจักบาทอ่ะนี่
อันนี้ก็ขาย
สองตัว โอ้ ขายเศร้าซี ว่านึกว่ามันไปค่าทานค่าเทินบ่ได้ค่าดอกเนาะ <laughs> เห็นหน้ามาแล้วห้อย โอ้ขายเศร้าซีห้อยเบิด
ขายแล้ว
ขายเรียบร้อยแล้วเอาคือบ่กินแล้วเราน่ะ นั่งตั้งที่ความนั่นน่ะโอ้นี่เนาะ 24,000ขายให้ไผล่ะขายเวียดบ่
ขายให้
โอ้
เสกสรรเสกสรร
เสกสรรเอาแล้ว
เอาแล้ว
24,000เพิ่นขายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ที่บ้านนี่ตัวนี้
นี่บอกใจ จักหมื่นก็
27,500
โอ้27,500 บาทใส่ลูกมันนี่ล่ะ
ลูกมัน ขายออกแล้ว
โอ้ลูกแยกไปแล้ว ในท้องยังอยู่ติ นี่พี่น้อง แม่บักสูงแล้วสูง140กว่าเกือบ150 27,500พี่น้อง ราคาห้องต่อรองละอีก อุ้งมาเลี้ยงนี่พี่น้องแม่บักใหญ่หนึ่ง แข้งขาก็ดีสูง ราคาต่อรองเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์เลยบัดนี้
065
065
016
016
3328
3328เอาพี่น้องเอาผู้ใดอยากได้โทรไปเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง <laughs> เพิ่นว่า36%ไป เพิ่นล่ะ บักเถิก36แล้วว่ะ 36,000 ไป เอาไปให้เวียดพุ่นละ ขายเรียบร้อยแล้ว เอาเบิ่งดู โอ้ ตัวนั้นแพ้แล้ว สองรุมหนึ่ง เอาแม่ เอามาอีกแม่ เอาเบิ่งดู เอาเบิ่งเด้อ สองรุมหนึ่ง โอ้ ยอมแล้ว ยอมแล้ว แพ้เขาแล้วตัวนี้ มันคาเสือกซื่อๆ บ่ อย่าแยกมาได้ แยกมันก็เอาคือเก่าแล้ว มันยอมล่ะ พอแล้ว พอแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
ของผมนี่แหละ
เจ้าไปส่งไสนี่
เอาไปลงไปเฮียน
เอา เจ้าซื้อเบิดเลยบ่นี่
ซื้อเบิดเลย
รายละเท่าไหร่นี่
3,700 3,000 3,000 2,000
หลักใดนี่
หมื่น หลักหมื่นทั้ง
โอ้ หลักหมื่น 13 ตัวนอก 3,700 โอ้ หมื่นพี่น้อง เอามาซื้อตัวเนาะ ป๊าด ตัวละหมื่นสามหมื่น สูงสุด 13,000
ตัวนี้แหละแพงกว่าหมู่
ตัวนี้แพงกว่าหมู่ 11,000 12,000 ไปพุ่นน่ะ
13,000 กับสาม
โอ้ ซื้อ
12,000 กับ 13,000 กว่ากับหมื่น
ซื้อไว้ไปส่ง ไปส่งเขียงเนื้อเขา
ไปส่งเฮียนเขา บ่ได้ส่งเขียงหรอก
เอ้า เฮียนเขาเฮ็ดหยัง เขาเลี้ยงบ่
เอาไปผูกไว้ซื่อๆ
โอ้ <laughs> โอ้ นี่พี่น้อง
เอาไปผูกไว้
<laughs> ปล่อยวนแล้วเหมาเลยพุ่นน่ะ ห้าหกตัวพุ่น ราคาถูกๆ แล้วว่า เพิ่นว่า 16,000 ว่าซั่น แต่ลูกมันจักบาทนี่ ฮะ โอ้ 7,500 โอ้ ลูกมัน 7,500 ว่าซั่นพี่น้อง เขาให้ 6,000 บ่ เพิ่นว่าเขาเจ้าให้ 6,000 แล้วเพิ่นจะขาย 7,500 16 แม่ แม่ 10,000 โอ้ย บ่แล้วเนาะ ลูก 7,000 แม่ก็สิกลายหมื่นพุ่นแหละ แม่บ่ฮอดหมื่นแล้วน้อง เฮาไผละตัวนี้ เพิ่นเป็นเฮาบ่นี่
บ่แม่นครับ
โอ้ แม่นางเนาะ ก็งามๆ เนาะ โอ้ แม่นางหน่อย ของพ่อใหญ่ปุ่งบ่ งัวเถิกหน่อย จักบาทละตานี่
12,000
12,000 อันนี้เด้นี่
ตัวนี้ 14,000
โอ้ 14,000 พี่น้อง เพิ่นว่า 14,000 งามๆ เนาะตัวนี้เนาะ 14,000 งัวเลี้ยง อันนี้เด้บัดแม่ลูกนี่ 24,000 ลูกตัวผู้เนาะ โอ้ 24,000 พี่น้อง แม่นางงามๆ นี่เด้ซั่น
23,000
อันนี้ 23,000 พี่น้อง 23,000 อันนี้ 24,000 อันแม่ลูกที่เฮาบ่ตัวนี้ นี่ ของเขาเนาะ ทั้งพี่ทั้งเพิ่นทั้งพี่พี่น้องว่าพี่ แม่ใหญ่ๆนี่ก็แม่นบ่ โอ้อีกแม่หนึ่งแม่แยกลูกด้วยเนาะ เท่าไหร่อันนี้
23
โอ้ 23,000พี่น้องนี่ 23,000อันนี้เด้เลยนี่เด้
เลย 27,000
อันนี้ 27,000พี่น้องม่านบ่นี่ ต้องว่างเนาะ เป็น 27,000อันนี้เด้บาทนี่ 18,500 บาทพี่น้อง เนาะแยกลูกออกพี่น้องนี่ 18,500ความสูงก็สิประมาณ104อันนี้เด้บาทนี่
นี่ 15,000
โอ้นี่บ่ นี่พี่น้อง 15,000แม่นาง 15,000แม่นั่นเด้บัดนี่
23,000
23,000เนาะแม่นี่เนาะนี่พี่น้อง 23,000ราคาห้องต่อรองได้เนาะ เบอร์เขาเด้ศูนย์หยังเนาะ
087
087
932
932
9584
9584เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อมีหลายตัวให้เลือกโทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้อง โอ้รุ่นนี้ใส่โซ่พอ ติดโซ่พอมันยำเสียกบ่ก็ได้ใส่โซ่ไว้
ครับครับบ่
บ่แม่น
มันกินหมา
โอ้มันกัดหมา แม่ลูกโอ้ลูก
หมาผูกให้
โอ้ แม่ลูกเล่บ่นี่ ลูกมันจักบาทนี่
ลูกมัน 8,500ครับ
โอ้ลูก 8,500พี่น้อง เพิ่นว่าลูกมัน 8,500โอ้ แม่มันจักพันบาทนี่ ลูก 8,500แม่จักพัน เพิ่นต่อราคาอยู่ ห้อยต้อยให้เฮ้ย โอ้ให้เพียกลูกพี่ใหญ่ต่ออยู่ ลูกพี่ใหญ่ให้จักบาท ตัวนี้บ่ โอ้เพิ่นให้ 7,000ได้ลูกมัน เพิ่นให้ 7,000แล้วลูกมัน เพิ่นจะได้ 8,000เพิ่นต่อราคาอยู่พี่น้อง เพิ่นเพิ่มให้อีก200เหรอ ทั้งไผทั้งห้อยน้อยบ่ เล่ลูกก็เล่แม่ก็เล่บ่นะ แต่ว่ามันเป็นขนหลายจังหน่อยเนาะ เท่าใดราคามัน
40,000ครับ4ตัว
สี่ตัวนี้บ่ โอ้ถึงตัวละหมื่นเฉลี่ยเนาะเฉลี่ยเอาพี่น้อง โคมละ 20,000อันนั้นก็สองอันนี้ก็สอง นี่ แม่นี่ก็เป็นเล่อยู่ แต่ว่าลูกเขาบ่แม่นเล่นั่นเนาะลูกเล่กระเทิน เล่25สี่ตัวเด้อพี่น้องนี่ สี่ตัว 40,000ราคาสิลดอีกอยู่
แม่นครับคุยกันได้อีก
คุยกันได้ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์เฮาเบอร์หยังล่ะ
062
062
147
147
9328
9328หอยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเด้อสี่ตัวเด้อ นี่4 ตัว 40,000เพิ่นว่าเอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลย มันเบิ่งบ่คักมันขายเนาะ
ดีแล้วขายอยู่เท่น
ขายอยู่เทิน
อยากตาย
ขายบ่ได้กำไรเลยขายอยู่เทินขายดีปะยังติ
แบบหมุนหมุนตัวไม้
เอาตัวไม้มาหมุนเอา
ครับ
ราคามื้อนี่ดีดบ่หรือสุดลง ซาเบิ่ง
มันกับปกติ
โอ้ขายปกติอยู่บ่แม่นว่ายังถอยแล้วบ่แม่นยังขึ้น มันอยู่ตัวเนาะ
แม่น
ราคาช่วงนี้อยู่ตัว เพิ่นว่าราคาอยู่ตัวซะ บ่ขึ้นบ่ลง แต่ว่างัวเนื้อเนี่ยขายดีเนาะ งัวเลี้ยง
ขายง่วงงามอ่ะละอ่านเป็นเนี่ย
โอ้งัวงามก็ตีเป็นเนื้อเบิด
ครับ
ตีเป็นงัวงามบ่ได้คือเก่าเนาะ
แม่น
งัวก็เลี้ยงก็บ่ค่อยได้ขายปานใดแต่ว่างัวเนื้อต้องตีเป็นงัวเนื้อเบิดจังได้ขาย อันนี้ก็แม่ลูกลูกคือกินนมดีอยู่แท้
จนได้ออกลูกน้ำเนี่ย
บ่ มันดนไว้ดนติ เมื่อนี้เวียดเขาสองคันนี่เวียดเจ้าหนึง เจ้านี่เวียดหูเหลียงเขาว่า พระเจ้าซื้อตั้งแต่ งัวได้เวียดจูนี่ นี่พี่น้อง พระเจ้าซื้อเอางัว จ่ายเงินแถวนี้เจ้าขายเวียดจักตัวเหรอ สอง โอ้ราคาดีบ่มื้อนี้ ดีอยู่เนาะ เวียดซื้อราคาดีอยู่แม่นบ่นี่พี่น้องเพิ่นถาเอาเงินอยู่ โอ้กำไรหลายแม่นบ่ขายเวียดนี่ <laughs> ตำรวจบ่ไล่เวียดบ่มองนี่บ่ไล่บ่ อยู่อันตลาดน่ะตำรวจไล่เด้ ตลาดกุดเรือค่ำเสีย 25,000 พุ่นเอาก็ไล่จับเนาะไล่จับเวียด อยู่ตลาดกุดเรือค่ำ เท่าไหร่ล่ะปลานี่
7,500
7,500 17บ่ โอ้ไปเวียดนาม ตัวหลังนี่จักบาทตัวหลังนี่ โอ้17 หาคือกัน
20,000ว่าท่านหัวหน้า
บ่ โอ้ ไปเวียดนามพี่น้อง นี่เวียดนามก็ได้หลายอยู่เด้มื้อนี้งัวล้วนๆเลยมื้อนี้ นี่พี่น้อง ห้อยเวียดนามฟังนี่ เวียดนามจูนี่เอาแต่งัวควายบ่เอาเอาแต่งัว
โอ้หารมือได้สิได้อีกพี่
ได้อยู่
มือได้สิได้อีก
เบิดแล้วบ่
หอยบ่ทันเบิดแล้ว
บ่ไปไว้นี่ล่ะ ได้คิวไปสิไปหา โอ้ควายก็ไปเวียดนี่ก็เอาควายคือกันเนาะ โอ้ คันนี้ล่ะนี่หูเหลืองสีเหลืองน่ะ ได้บ่หลาย
เดี๋ยวจะโทรหาใหม่
ครับผมครับผม
มันนี่เขาสิเอานี่อยู่สี่กระสอบ
บ่
เขามือสองมือผ่านไปโทรหาเนี่ย
ครับครับครับ
เอาให้10
ครับครับครับโอ้ลูกน้องมาได้ใส่
อยู่บ้านผมได้การหมอปลา
โอ้ ลูกจ้างเป็นลูกน้อง เดี๋ยว
มื้อนี้ซื้อเนื้อ 100 นึงก้อยกิน
โอ้ มื้อนี้คือได้จักตัวมื้อนี้
ได้ขายสามตัว
โอ้ 1,500 เนาะเลย
1,500 แล้ว
ซื้อเนื้อลาบสู่ลูกน้องกิน
100 นึง
100 เดียว
เหล้าขาว
โอ้ย ซื้อเป็นกิโลเลยเนี่ย ซื้อได้
กินหลายบ่ได้กิน
กินหลายบ่ได้ ยำ
กินบ่หมด
กินบ่เบิด โอ้ ได้ โอ้ ซน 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 เกือบด้วยนั่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เกือบใส่เขาด้วยนั่นน่ะ หักขึ้นล้อ ขึ้นล้อ เดินหน้าก่อน <laughs> รถบ่ถนัด โอ้ย คนมันบ่ถนัด คนละ เมียไผเมียมัน เหยียบใส่ <laughs> เหยียบใส่ลูกข่างเขาเจ้า เจ้าไปอยู่เฟียอยู่ข้างเขาสิเหยียบเจ้า
เจ็บไว้หน้าดอก
โอ้ย รถเหยียบ ชนมันเสียเงินเด้ แต่ว่าเหยียบเจ้า เจ้าตายได้นั่นน่ะ จะเข้าไป มือใหม่ มือใหม่
มือ รถคนละคันนะ
โอ้ เมียไผเมียมัน บ่จักทาง บ่จัก บ่จักเหลี่ยมจักลายเข้าไป ตรงเข้าไปเลย ถอยขึ้นไปสุดพุ่น เอก
พอ
โอ้ ลูกน้องฝึกใหม่
ลูกน้องมือขวา
โอ้ย มือขวา
มีตีบางตีมีทั้งบ่เบิดเก่งนะเบิด
โอ้
อึดตีมวยอึดบางอึดคอยบางนี่
ผู้นี้ตีมวยบ่ผู้นี้
ตี
บ่ได้ตี แต่ว่าผู้นั้นตีนั่นบ่
ตีเนาะ
โอ้ หมอเบิร์ดนั่นตี <laughs> ห้อยเบิร์ด โอ้
ขายสะก่อน ขายสะก่อนจังเมือ
เออ ขายซะก่อน โอ้
ไปอยู่พุ้น
เกือบลูก มันคนละคันว่ามันบ่แม่นรถเจ้าของแล้วว่ะ เกือบส้น
เอ้า เราซื้องัวเฮา
เอ้า งัวไผซั่น
ข่อยมาเบิ่งรถ ไป
โอ้ เบิ่งรถเพิ่นเนี่ย ว่าสิชนรถเพิ่น
บ่ ยัง
บ่ หรือว่าบ่ได้ชน บ่ได้ชน โอ้
เสียเงินแล้วแหละ
โอ้ย ชนได้เสียเงินเราแล้วเนาะ
เสียเงินแล้วเนาะ
แล้วมาเบิ่งรถเราแล้วว่า มันชนรถเราบ่แล้วว่า
ขึ้นแล้วบ่ดี ขึ้นแล้วบ่ดี
พันธุ์หยังอ่ะเนี่ย ของพันธุ์ไทยเหรอ งัวไทย มันออกมัน มันนิดนึงพี่น้อง มันออกมัน มันออกงัวมันจังหน่อยจังหน่อย มันเป็นออกเล่มัน โอ้
28 28
แม่ลูกนี่ติ 28 ลูกแม่อย่างดี ลูกจักตัวแล้วนี่
ฮะ
ลูกได้จักตัวแล้ว
ลูกสอง ตัวสามนี่ละ
โอ้ ลูกตัวที่สาม ในท้องมีอีกบ่นี่
ยังให้ได้สมครับ
โอ้ 28,000 ราคาฮ้องต่อได้เนาะ
ต่อได้
เบอร์ติดต่อศูนย์หยังล่ะ
086
086
240
240
4753
4753
ลูกแม่
ห้อยกล้องเก่าๆ พี่น้อง งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นว่า 28,000 ราคาฮ้องซื่อๆ ดอก ต่อได้อีกอยู่
ลูกแม่
เนาะ ลูกแม่
อ้อมๆ ไปเบิ่งโลด
ผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามาไวๆ พี่น้อง ลูกแม่ลูกงามๆ พุ้นน่ะ
ลูกงามอีหลีลูกอ่ะ
เอา ของห้อยกล้องเนาะ ยาวอาดลาดพี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาไวๆ เด้อ เอาไว้เลย ควายมันกำลังเป็นราคา ว่าเจ้าจะได้ฮอด 40,000 พุ้น
ว่าแล้ว
ว่าเจ้าเอาไปเลี้ยง เจ้าซื้อหัวอาหารละไป
ซื้อแล้ว
ซื้อมื้อใด อย่าว่าได้ตอนสอบแรกตะกี้
มันบ่กิน
โอ้ เจ้าก็หัดตัว
หัดเลย
โอ้
หัดมันยังค่ำมันกิน
แน่ เว้าไป
อีหลี
ใส่หัวอาหารเข้าไป เจ้ามาขาย 40,000 โลดนี่ ได้สบายเลย เจ้าอย่าพาขาย ควายกำลังราคาขึ้นน่ะ
เอาไปเลี้ยงตาได้ไหม
เนาะ โอ้ เอาไปเฮ็ดหยัง ควายเถิกมันบ่ได้ลูก
บ่ได้ลูกก็เอาเนื้อเนาะ
โอ้ย
ฮู้เด้
โอ้อยู่แล้ว ข่อยสร้างมันตาใหญ่โพด
ใหญ่บ่อยู่วะ
ใหญ่เนาะ โอ้อยู่ ไปเอาเมือ อันนี้ขายเวียดเนี่ย
อยากได้ 34
ควายเลี้ยง ควายเลี้ยง
เจ้าก็ไปเลี้ยงเนี่ย
เอาไปเลี้ยง เวียดไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเวียดละ
ให้หลายปานใด ให้ได้หลายปานใดนี่ โอ้ย
มันอ่อนมันหรือเปล่า
มันอ่อน มันนวลหน่อย ควายหน่อย ยังหน่อยอยู่ อ๋อ มันบ่อยากเมือเด้ ไปอะล่ะ ลงเอาแม่มันมาแม่ จักบาทอะแม่ลูกนั่น โอ้ 25,000 แม่กับลูก นี่แม่มันพี่น้องนี่ เพิ่นว่า 25 ว่าซั่นแม่ลูก โอ้ ลูกงามเนาะ แต่ลูกมันจักบาท
ลูกมัน 10,000 ครับ
โอ้ ลูก 10,000 เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้เนาะ โอ้ แข้งขาดีๆ นี่ นี่พี่น้อง โอ้ งามงาม ผู้ใดอยากได้ ลูกมัน 10,000 เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ เบอร์เฮาเบอร์หยัง ห้อยไส้
087
087
215
215
8072
8072 นี่พี่น้อง นี่มาเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้พี่น้อง ห้อยหยังก็ ห้อยสีเนาะ โอ้ งามงามพี่น้องนี่แม่ เพิ่นสิขาย 10,000 พี่น้อง เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนี่ยนี่ พูดอะ เนาะ เอาแม่พวกไปเฮ็ดพ่อพันธุ์พวก โอ้ งามเด้ แข้งขาเหรอ งามอยู่ ตีหม่องใดมันบัดนี้
ตีหม่องเงิน
โอ้ เงินบ่พอ
เงินบ่พอ
เงินมีเท่าใดบัดนี้
เงินมี 6-7 พัน
โอ้ 6-7 พันบ่ได้เพิ่นดอก <laughs> มันงาม งัวเรางาม เป็น 6-7 พันจังได๋ เพิ่นต่อเพิ่นก็สิลดให้อยู่หมื่นน่ะ บ่แม่นว่าสิขายหมื่นบักใดบักนั้น เออ ต่อมึงดู ลองต่อมึงดูตา ให้เพิ่นไปดูนั่นน่ะ เป็นตัวเลขไปโลดน่ะ ห้วย มันหาอีกบ่ได้เด้นี่ พ่อพันธุ์นี่ เพราะว่ามันคักแล้วเด้นี่ มึงนี่แข้งขาเล็บเที่ยงที่รีเด้ เบิ่งข้อขามันพุ้นน่ะ ขาหน้าจิกขนาดเลยพุ้นเนี่ย พุ้นน่ะ เที่ยง ได้เบิดทุกส่วนเลย มักแข้งมักเล็บมันแหม
มันยังกินนมอยู่ได้นี่เนาะ
นมก็บ่ ก็ไง มันบ่รอด มันรอดแล้วซ้ำนี่นั่น
กินอาหารแล้ว
กินอาหารเป็นล่ะ หนีบ่ได้พ่อใหญ่ หนีบ่ได้ หันเทศพ่อพันธุ์นั่น เอาเลยนี่ เบิ่งเนี่ย จะเบิ่งเล็บมันนี่แหม เที่ยงทีรีแหม คอเที่ยงเล็บ บ่มีข้ออ่อนเลย ยืนคอเที่ยงทีรีแหม 10,000 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาหาเพิ่นโลดนี่ เจ้าของเพิ่นห้อยสีนี่พี่น้องนี่ สรุปแล้วเขาเจ้าขายดีคือเก่าหั่นล่ะ ขายดีราคาก็พอซื้อพอขายกันอยู่พี่น้อง คราวเดียวขายแป๊บเดียวเบิดล่ะ แต่ว่างัวเลี้ยงก็ฝืดแหน่จักหน่อย เพราะว่าคนบ่ค่อยซื้อเลี้ยง แต่ว่างัวเนื้อน่ะขายดีพี่น้อง เขาเจ้าซื้อยิ่งยังยิ่งยังเวียดนามเขามาซื้อมันก็เลยขายดี เอาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทุกคน เอาไปแล้วพี่น้องไปแล้ว พ้อกันมื้ออื่นพุ้นละ ตลาดบ้านปลาโหลเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆ ไปแล้วพี่น้องเด้อ